สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราได้เริ่มต้นในพระกิตติคุณพระธรรมมาระโกนะครับ ซึ่งพระธรรมมาระโกเองนั้นเนี่ยได้ถูกเขียนขึ้น เป็นฉบับแรกของพระกิตติคุณนะครับ มาระโกเองนั้นได้ถูกเขียนขึ้น จุดประสงค์ที่พระธรรมพระกิตติคุณมาระโกเองนั้นได้เขียนขึ้นเองนั้นเนี่ยก็เพื่อให้ผู้คนในเวลานั้นเนี่ยได้รู้จักว่าพระเยซูเองนั้นเป็นใครในมุมของการที่พระเยซูเองนั้นเนี่ยได้ลงมาบนโลกนี้และสภาพรับสภาพของการเป็นมนุษย์นะครับ และพระองค์เองนั้นได้มา <coughs> กระทำพระราชกิจของพระองค์เพื่อที่จะนำ เอาเอาความรอดนำให้มนุษย์เองนั้นเนี่ยได้รับการปลดปล่อยออกจากความบาปนะครับ และ มาระโกเองนั้นเนี่ยจะมีการเล่าเรื่องนะครับเรื่องราวต่างๆแห่งพระกิตติคุณเองนั้นเนี่ยอย่างรวดเร็วกระชับและรวดเร็วเน้นไปที่พระราชกิจของพระเยซูคริสต์นะเพื่อทำให้พวกที่อ่านพระกิตติคุณพระธรรมมาระโกเองนั้นเนี่ยได้เห็นภาพ ของการทุ่มเท เอาการเอาจริงเอาจังของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์เองนั้นเนี่ยได้ลงมาในโลกนี้แม้ว่าพระองค์เองนั้นจะใช้ช่วงระยะเวลาที่ไม่นานมากในการที่พระองค์นั้นเริ่มต้นทำพระราชกิจจนเสร็จสิ้นเองนั้นเนี่ยประมาณสามปีกว่าๆแต่พระองค์นั้นทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดกำลังเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าพระเยซูเองนั้นมีความตั้งใจมีเป้าหมายและมากไปกว่านั้นคือพระเยซูเองนั้นเนี่ยปรารถนาที่อยากจะให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงรักเองนั้นนั้นได้รับความรอดดังนั้นเองพระกิตติคุณมาระโกเองนั้นจึงเริ่มต้น และเล่าเรื่องไปเนี่ยอย่างแบบเขาเรียกมีคำว่าทันทีทันใดทันใดนั้นก็จะกระชับไปนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่องราวพระธรรมมาระโกเองนั้นเนี่ยก็เริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งนะครับจนถึงข้อที่ แปดนะพูดถึงเรื่องของยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาในน้ำ <coughs> การเริ่มต้นของของพระธรรมมาระโกเองนั้นเนี่ยพระธรรมมาระโกเองนั้นเริ่มต้นในสิ่งที่น่าคิดครับก็คือว่า มาระโกได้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 บันทึกไว้บอกว่าข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูนะครับและพระบุตรของพระเจ้าเริ่มต้นตรงนี้นะ ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าในมุมของในมุมมองของมาระโกเองนั้นเนี่ยมาระโกเองนั้นเนี่ย หรือผู้ที่ เชื่อในพระเยซูในเวลานั้นเนี่ย ได้พูดถึงพระเยซูคริสต์ในฐานะพระบุตรของพระเจ้าคำว่าพระบุตรของพระเจ้าในที่นี้เองนั้นเนี่ยก็คือว่า มีสภาพเท่าเทียมกับพระเจ้าซึ่งจะแตกต่างกับคำว่าบุตรมนุษย์บุตรมนุษย์เองนั้นเนี่ยจะ ให้ความหมายว่าพระเยซูเองนั้นรับสภาพของการเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมนุษย์จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะแต่พระธรรมมาระโกเองนั้นเนี่ยแม้ว่าจะพูดถึงเรื่องของการที่พระเยซูคริสต์เองนั้นลงมารับสภาพเป็นมนุษย์จริงๆมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำการงานต่างๆอยู่ท่ามกลางผู้คน ทำพระราชกิจให้มองให้เห็นให้มนุษย์เองนั้นสามารถเห็นได้นะครับแต่มาระโกเองนั้นก็ยังเริ่มต้นอย่างชัดเจนว่าพระเยซูเองนั้นแม้ว่ามาระโกเองนั้นต้องการสื่อให้ผู้คนเองนั้นได้รู้ว่าพระเยซูเองนั้นเป็นมนุษย์ที่อยู่ท่ามกลาง <coughs> พวกเขาแต่มาระโกเองนั้นก็เริ่มต้นว่าพระเยซูคริสต์นั้นก็มีความเท่าเทียมกันกับพระเจ้าก็คือพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจแล้วก็มีพระคำอันอันล้ำลึกแห่งความจริงของพระเจ้านะครับนั่นคือสิ่งที่มาระโกเองนั้นกำลังจะสื่อสารมาระโกเองนั้นเริ่มต้นโดย ยก เรื่องของยอห์นขึ้นมาเพราะว่ายอห์นเองนั้นก็เป็นจริงตามคำเผยพระวจนะอิสยาห์ที่ได้เผยพระวจนะก่อนหน้านั้นว่าเหตุการณ์การที่พี่การที่พระเจ้าเองนั้นจะส่งพระผู้ช่วยให้รอดลงมานั้นเนี่ยจะมีเหตุการณ์ใกล้เคียงกันอะไรบ้างในช่วงเวลาเดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันก็คือจะมีผู้เตรียมทางก็คือยอห์นนะยอห์นเองนั้นก็ได้ลงมาและยอห์นเองนั้นก็มีความแตกต่าง นะครับกับ <coughs> ผู้คนในทางธรรมในเวลานั้นมากมายนะซึ่งเป็นสิ่งที่ ยอห์นเองนั้นเนี่ยได้ออกไปประกาศเพื่อเตรียมจิตใจเตรียมทางเตรียมจิตใจของผู้คนให้หันกลับมาหาพระเจ้าและผู้คนมากมายเองนั้นก็ได้ แสดงออกถึงการกลับใจใหม่ด้วยการบัพติศมาในน้ำแต่ยอห์นเองนั้นบอกไว้อย่างชัดเจนว่ายอห์นบอกว่าข้าพเจ้าให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยน้ำแต่พระองค์จะให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์สิ่งนี้ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของโอเฮโรเอนั้นเต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่แต่ประเด็นตรงนี้ยอห์นก็บอกว่ายอห์น นำพวกเขาให้มาถึงซึ่งการรู้รู้ตัวเองว่าเป็นคนบาปและต้องกลับใจแต่พระเยซูผู้ที่จะเสด็จมาภายหลังยอห์นนั้นจะเป็นผู้ที่ประทานคำตัดสินหรือประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับผู้เชื่อเพราะว่าการรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือ กำลังบ่งบอกถึงอะไรครับกำลังบ่งบอกถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระวิญญาณบริสุทธิ์การสถิตอยู่ด้วยของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคนคนนั้นกลับใจหันหลังจากบาปและเชื่อพึ่งในพระเยซูคริสต์ให้พระองค์เองนั้นทรงเป็นพระผู้ช่วยกู้ให้รอดให้พระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าและเป็นองค์จอมเจ้านายพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงสถิตอยู่กับเขา และเข้าส่วน อยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของคนคนนั้นพี่น้องครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเองนั้นต้องตระหนักในการที่เราเองนั้นได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเรา สิ่งที่ผมอยากจะให้เราเองนั้นได้คิดก็คือว่าเมื่อพระเจ้าสถิตอยู่ในชีวิตของเรา เราจะทำอะไร เราจะทำหน้าที่ที่ควรที่จะทำในฐานะของการเป็นคริสเตียน เป็นผู้ที่มีพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย หรือเราจะใช้ชีวิต เพียงแค่บอกว่าฉันเป็นคริสเตียนและดำเนินชีวิตตามอย่างโลกนี้ดังนั้นเองหนุนใจพี่น้องนะครับ ยอห์นลงมาทำหน้าที่ของตนเอง และทำหน้าที่จนสำเร็จ แม้ว่าสุดท้ายชีวิตของยอห์นเองนั้นจะต้องเสียชีวิต แต่ยอห์นก็ทำหน้าที่ของการเป็นผู้จัดเตรียมทาง และนำอะไรครับ ผู้คนเองนั้นให้กลับมาคิดถึงพระเจ้า กลับใจจากบาปเพื่อที่จะพบกับองค์พระเยซูคริสต์ ขอให้เราเองนั้นได้เป็นคนที่ ได้เป็นคริสเตียนที่บอกว่ามีชีวิตของพระเจ้า พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ให้เราเองนั้นได้สะท้อนชีวิตออกมา ในการที่เราเองนั้นจะรับใช้พระองค์ นะครับ ในการที่เราเองนั้นจะประกาศแผ่นดินของพระองค์ ในการที่เราเองนั้นจะมีชีวิตที่เป็นกระจกสะท้อนพระสิริของพระเจ้า ให้คนมากมายเองนั้นได้เห็นความบริสุทธิ์ของพระเจ้า ให้คนมากมายได้เห็นความชอบธรรมของพระองค์ และเองขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องนะครับ เพื่อที่ชีวิตของเราเองนั้นจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และทำการงานของพระองค์ในช่วงวันเวลาในชีวิตของเรา เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ